เจ้าคุณจะกลับมาเมื่อไหร่ล่ะ
เห็นจะไม่ช้าแล้วครับ ท่านเคยกลับจากออฟฟิศคราวบ่าย 5 โมงทุกวันครับ
งั้นเดี๋ยวฉันนั่งรออยู่นี่ก็ได้ มีอะไรก็ไปทำเถอะ ไม่ต้องมานั่งอยู่นี่เพื่อฉันหรอก
อะไรวะ อ้างว่าเป็นเพื่อนเก่าของท่านผมบอกว่าท่านยังไม่กลับจากออฟฟิศก็ไม่ยอมไป แล้วยังไงล่ะ ผมก็เลยต้องมานั่งคุมอยู่ที่นี่ครับ
อ๋อ เอ็งออกไปรอข้าอยู่ข้างนอกก็ได้
ครับ
แล้วถ้าคุณละออมาบอกข้าด้วย
ครับ
ใต้เท้าเหมือนจำผมไม่ได้นะครับ
ก็เหมือนจะจำไม่ได้นะ
ก็อย่างนั้นสิครับ ใต้เท้ามีบุญขึ้นแล้วจะมาจำคนอย่างผมยังไงได้
นึกดูก็เหมือนจะจำนายได้ นายล้ำใช่ไหม
ใช่ครับ นายรามทิพเดชะ
อ๋อ นั่งเสียก่อนสิ เป็นยังไงสบายดีใช่ไหม
ขอรับผมก็ไม่ได้มีอาการเจ็บไข้ลมตายอะไร
ฉันยังไม่ได้พบแกเลยตั้งแต่
จริงขอรับ 15 ปีมาแล้ว
แหมอย่างนั้นเชียวหรือ
แน่ละสิครับ เมื่อเกิดความขึ้นน่ะ ใต้เท้ากับผมยังหนุ่มอยู่เลย ผมเป็นทิพเดชะ ใต้เท้ายังเป็นหลวงกำธรอยู่เลยครับ
แล้วผมก็ยังต้องมาเป็นนักโทษอีก10 ปีด้วยครับ
อืมสูบบุหรี่ไหมล่ะ
ขอบพระเดชพระคุณครับ
แล้วแกไปทำอะไรเห็นหายไป
ผมขึ้นไปอยู่พิษณุโลกครับ พอพ้นโทษแล้ว ผมก็เลยไปให้พ้นบางกอกจะอยู่หน้าพวกพ้องยังไงได้
อ๋อถูกแล้วถูกแล้วแล้วทำมาหากินที่พิษณุโลกยังไงล่ะ
แต่แรกผมก็พยายามหางานทำทางบัญชีก็ไม่สำเร็จ 555
อืมฉันก็เห็นจะลำบากจริงแล้วยังไงล่ะ
ผมก็เข้าหุ้นค้าขายกับเจ๊ก2 คน 3 คนด้วยกันครับ
แล้วเป็นยังไง
ก็ดีครับพอไถ่ๆไปได้ ไม่มีผู้ใดเคืองนักแต่ภายหลังอ้ายผีโลภมันก็เข้าครองใจผมอีก
เอ๊ะอะไรเล่นอย่างเก่าอีกหรือ
เปล่าขอรับอย่างเก่าผมเข็ดแต่ถึงจะไม่เข็ดก็ทำอย่างเก่าอีกไม่ได้เพราะผมไม่ได้เป็นข้าราชการแล้วมันก็ไม่มีโอกาสอยู่เองถูกไหมล่ะครับ
ถูกแล้วเป็นเคราะห์ดีที่ของแกมีโอกาส เป็นที่ไม่มีโอกาส
ที่จริงถึงผมมีโอกาสผมก็ไม่เล่นอีกผมแก่จนหัวงอกแล้วก็มีความคิดที่ดีขึ้นสิครับการที่ผมทำอย่างครั้งก่อนน่ะผลที่ได้มันไม่มีน้ำหนักเท่าผลที่เสียเพราะฉะนั้นผมจึงได้คิดหาหนทางที่จะทำการให้ได้ผลมากๆและลำบากน้อยๆ
แล้วก็ทำยังไงล่ะ ฉันหวังใจว่าการที่ทำนั้นไม่เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย แต่จริงนี่ก็ไม่ต้องกล่าวถ้าผิดกฎหมายแกคงไม่เล่าให้ฉันฟังหรอก
อ้อเจ้าคุณนี่ก็ยังเหมือนตอนหนุ่มๆ การที่ผมทำน่ะเป็นการค้าขายครับ
ค้าอะไร
ฝิ่น
ได้กำไรดีหรือ
ชิบหายหมดตัว
อ้าว ทำไมอย่างนั้น
เขาจับได้เสียนะสิ เคราะห์ดีที่ผมไม่ได้ติดคุกไปด้วย
จริงเคราะห์ดี
รอดตัวหมอความเขาผมดี แกไม่รู้ไม่เห็นด้วย เจ๊กมากู้เงิน ผมว่าจะลงทุนในการค้าขายล่องเรือข้าวหรืออะไรหนึ่ง ผมก็จำไม่ได้ถนัดเสียแล้ว และจีนเจ๊กเอาเงินนั้นไปลงทุนซื้อฝิ่น ผมไม่รู้ไม่เห็นด้วย ที่จริงผมระวังตัวมาก
ก็จริงจริงจริง
ติดตารางอยู่ที่พิษณุโลกครับ
อ๋อ
แหม วันนี้ร้อนจริง ทำให้กระหายน้ำพิลึก
ไอ้คำไปหาโซดามาด้วยเถอะ
โซดาเปล่าเหรอครับ
จะเอาครีมโซดาก็ได้หรือน้ำแดง
น้ำเหลืองๆไม่มีเหรอครับ มันค่อยชื่นใจหน่อย
ไม่มี ถึงจะมีฉันก็ไม่เห็นควรจะกินเวลาร้อนอย่างนี้หรอก
ที่พิษณุโลกก็หาอะไร ดื่ม ยากนะครับ
ฉันเชื่อทีเดียวเออนี่แหละ ฉันขอถามอะไรสักหน่อยเออ แกมาหาฉันวันนี้มีธุระอะไร
ผมก็ตั้งใจมาเยี่ยมเจ้าคุณนั่นแหละอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งผมนึกว่าจะได้มีโอกาสพบแม่ละออบ้าง
อ๋อ
เขาเป็นสาวใหญ่แล้วไม่ใช่เหรอครับ
ก็สาวอายุประมาณ17แล้ว
อ๋อถูกครับ แล้วเขาว่าหน้าเหมือนแม่ไม่ใช่เหรอครับ
ก็เหมือน
ผมขอพบสักทีได้ไหมครับ
ฉันบอกไม่ได้ว่าเมื่อไหร่จะได้โอกาสพบกับ แม่ละออ
ในว่านะเจ้าคุณไม่เต็มใจให้ผมพบอย่างนั้นหรือครับ
ถ้าจะให้ฉันตอบตามใจจริงก็ตอบว่าถ้าไม่พบได้ดีกว่า
ทำไมอะครับ
อธิบายไปทำไมแกควรจะ เข้าใจเองได้ ทีเดียว
เข้าใจยังไง
จะให้ฉันพูดตรงอีกหรอ
เชิญ
งั้นก็เอาที่ที่ฉันไม่เต็มใจให้พบกับแม่ละออเพราะแม่ละออเป็นคนที่อบรมดีมีตระกูลควรจะ ไม่ควรจะคบค้ากับหล่อน
คนขี้คุกขี้ตารางอย่างผมงั้นหรือ
ฉันเสียใจที่แกมาบังคับให้ฉันต้องพูดแบบนี้
ทำไมในโลกนี้มีผมคนเดียวหรือที่เคยติดคุก คนอื่นที่เคยติดคุกแล้วออกมาเที่ยวลอยหน้า สมาคมอยู่ในชั้นผู้ลากมากดี มีถมเถไปไม่ใช่หรือ
ทางที่จะต้องรับพระราชอาญามี หลายทาง บางคนก็พลาด อย่างโน้น บางคนก็พลาดอย่างนี้ ความผิด ที่คนกระทำก็มีหลายชั้น
ก็อย่างนั้นสิ ถึงการฉ้อโกงมีหลายชนิดหลายชั้นเหมือนกัน ถ้างั้นคุณเองจะได้มาลอยหน้าเป็นพยานงั้นหรือ
ที่แกพูดเช่นนี้ถ้าเป็นคนเขาหาว่าแกหมิ่นประมาทเขาล่ะ แต่ฉันน่ะเป็นคนที่รู้จักแกมานานแล้ว เพราะฉะนั้น พอจะให้อภัยได้
ขอพระเดชพระคุณ ผมเข้าใจแล้ว ถ้าฉ้อโกงเล็กน้อยจึงจะมีโทษ โกงให้เป็นการใหญ่คงไม่เป็นไร
แกเข้าใจผิดอยู่มาก การที่คนได้รับพระราชอาญาคราวหนึ่งแล้ว ไม่ใช่ว่าใครก็จะเข้าพากันตัดรอนไม่มีการ ผลักหมกหัวได้อีก ไม่ใช่เช่นถ้าใครสำแดงปรากฏว่า ก็คงจะต้อง มีผู้รู้สึกสงสารคราวหนึ่ง
เจ้าคุณจะพูดยังไงก็ได้ เจ้าคุณไม่เคยติดคุกจะมารู้ได้ยังไงว่าคนที่ติดคุกออกมาแล้วน่ะมันได้รับความ ยากลำบากยังไง
ฉันขอถามหน่อยเถอะว่าตั้งแต่แกพ้นโทษมาแล้วแกได้พยายามสำแดงให้ปรากฏอย่างไรบ้าง
ผมจะพยายามหรือมิพยายามก็ไม่มีใครปรารถนานี่นา
อ๋อ เพราะฉะนั้นแกก็เลยปล่อยตัวไปตามใจของแกนะสิ
เจ้าคุณต้องเข้าใจว่าผมก็รักชีวิตเหมือนกันที่จะให้ผมอดตายนั้นเหลือเกินนัก ผมหาทางไหนได้ผมก็เอาทางนั้น
แกอยากจะพบแม่ละออทำไม
ผมไม่ได้เห็นหล่อนตั้งแต่อายุ2 ปีเศษเท่านั้น ผมก็อยากจะดูว่าเดี๋ยวนี้หล่อนเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ นั่นไงลูกแม่ละออ ดูรูปก็เท่ากับ ดูตัวเหมือนกัน
เหมือนแม่จริงขอรับ ผมได้ทราบข่าวว่านางจะแต่งงานกับนายทองคำลูกเจ้าคุณทรชิตไม่ใช่เหรอครับ
อย่างนั้น
แต่งเมื่อไหร่ครับ
ยังไม่แน่ใจเหมือนจะเร็วๆนี้แหละ
ถ้ากำหนดวันแน่เมื่อไหร่ได้ใต้เท้าโปรดบอกให้ทราบด้วยนะครับ
จำเป็นหรือ
ผมจะได้มาช่วยงาน
อะไรแกจะมาด้วยหรือติดดองเสียให้ตลอดหน่อยเถอะ
ผมเห็นควรด้วย ผมจะมารดน้ำครับ
นี่แกเอาอะไรมา
เอ๊ะ เจ้าคุณนี่ชอบกลจริงๆ ก็แม่ละออน่ะลูกผมแท้ๆไม่ใช่เหรอครับ
อ๋อ นี่แกเพิ่งรู้สึกตัวแหละหรือว่าแม่ละออเป็นลูกแก นี่จริงฉันเองก็เกือบจะ ลืมเสียแล้วว่าแกเป็นพ่อแม่ละออ
จริงผมมีความผิดที่ทิ้งแม่ละออไปเสียนาน นี่แม่ละออคงไม่รู้เลยสินะสิว่าผมเป็นพ่อ เห็นจะนึกว่าคุณเป็นพ่อละกัน พ่อกระมัง
เขารู้ว่าฉันเป็นพ่อเลี้ยงเขา ฉันบอกเขาว่า พ่อเขาตายเสียตั้งแต่เขายังเล็กๆ เขาก็เลยนับถือฉันเป็นพ่อ
แล้วแม่เขาไม่ได้เล่าอะไรให้เขาฟังเลยเหรอครับ
เขาไม่ได้บอก
ทำไม
แกไม่ควรจะต้องถาม แกรู้อยู่ดีแล้วว่าตั้งแต่แรกให้แม่นวลมาแล้วแกไม่ได้ทำให้เขาเป็นที่พอใจเลยสักนิดเดียว
จริงสิ นี่เจ้าคุณคงนึกละสิว่า ถ้าแม่นวลได้กะเจ้าคุณเสียจะดีกว่า
ก็หรือมันไม่จริงเช่นนั้นล่ะ แม่นวลเลือกผัวผิดก็เทียว จึงได้มอบแม่ลออไว้เป็นลูกฉัน ขอให้ฉันเลี้ยงดูให้ลูกเสมอในไส้ฉันเอง ฉันได้ทำหน้าที่พ่อตลอดมา โดยความเต็มใจ ใครทำให้เสียพอใจที่ฉันให้ไว้แก่แม่นวลเลย
จริง ผมน่ะได้ประพฤติไม่ดี บกพร่องในหน้าที่บิดามาก แต่ต่อไปผมจะตั้งใจประพฤติดีให้สมควร
ดูเกินเวลาเสียแล้ว แม่ละออมีเหย้ามีเรือนอยู่แล้ว
ผมไม่เห็นจะเกินเวลาไปเลย
แกคิดจะทำอะไร
ผมคิดว่าเป็นหน้าที่ที่จะต้องมาอยู่ใกล้ชิดลูกสาวผม เพื่อจะได้ช่วยเหลือเจือจุนในธุระต่างๆ ตามเวลาอันสมควร
ฉันบอกแล้วว่าเขาจะมีเหย้ามีเรือนอยู่แล้ว
ทราบแล้ว เมื่อยังอยู่ในบ้านเจ้าคุณผมก็วางใจได้ แต่นี่จะไปมีเหย้ามีเรือนของตัวเองแล้ว ผมจะเข้ามาอยู่กับเขาเพื่อจะได้เป็นกำลังให้แก่เขาบ้าง
แกนี่จะเป็นบ้าเสียแล้วกระมัง
ทำไม
แกคิดจะไปอยู่กับลูกสาวอย่างนั้นยังไงได้
ทำไมครับ ก็ผู้ที่จะมาเป็นลูกเขยผมนะ เขาก็พอมั่งพอมีอยู่ไม่ใช่หรือ เขาจะเลี้ยงผมไว้อีกคนไม่ได้หรือ
เอ๊ะ นี่แกจะขยันพูดว่าแกเป็นพ่อแม่ละอออย่างนั้นหรือ
ผมเป็นพ่อแม่ละออ ดูก็มีบุญคุณพอแล้ว
นี่แกน่ะไม่มีความเมตตาลูกแกบ้างเลยเทียวหรือ ถึงได้คิดร้ายแก่เขาได้อย่างนั้น
ผมเป็นพ่อร้ายยังไง
นายทองคำเขาจะมาแต่งกับลูกสาวคนเช่นแกได้อยู่หรือ
ถ้าเขารักแม่ละออจริง ถึงผมจะเป็นคนเลวกว่า เขาคงไม่รังเกียจ
ถึงนายทองคำจะไม่รังเกียจ ไปทางไหนเขาก็จะดู ไปทางไหนเขาก็จะแลดูผู้ซุบซิบกัน ถ้าเขาเลี่ยงได้เขาก็คงเลี่ยง
เจ้าคุณผมจะพูดตามตรง ผมไม่มีทางหากินแล้ว ผมนอกจากที่ผมจะมาอาศัยให้ลูกสาวเลี้ยง
อ๋อ นี่น่ะ แกต้องการเงินอย่างนั้นหรือ
ก็แน่ล่ะ ไม่มีเงินผมก็อดตายนะสิ
ก็จะพูดกันเสียตรงๆเท่านั้นก็แล้วกัน เอาไป10 ชั่งก่อนพอไหม
ไม่รับประทาน
20 ชั่ง
ไม่รับประทาน
50 ชั่ง
ปะโถเจ้าคุณ ที่ผมชิบหายไปในเรื่องทาง อีกก็เกือบ100 ชั่งได้แล้ว
เอา100 ชั่งก็เอา
ผมไม่อยากให้เจ้าคุณชิบหายหรอก
ช่างเถอะ ขอแต่ให้แกรับเงินชั่งแล้วก็ไปเสียให้พ้นเถอะ
ถ้าหมดจะไปเอาที่ไหนอีกล่ะ ผมไม่โง่นะเจ้าคุณ ถ้าให้ผมไปอยู่เสียกับลูกสาว เงินก็จะไม่เสียมาก
เงินน่ะฉันไม่เสียดายหรอก ฉันเสียดายชื่อและเสียดายความสุขของแม่ละออมากกว่า
คุณจะให้ผมขายลูกผมอย่างนั้นหรือ
จะเรียกว่ากระไรก็ตามใจเถอะ แต่ที่จริงฉันตั้งใจซื้อความสุขให้แก่แม่ละออเท่านั้น
ที่คุณจะมาพรากพ่อลูกอย่างนี้ คุณเห็นว่ามันสมควรหรือ
ฉันเห็นสมควรแล้วจึงได้ประสงค์ที่จะทำแม่ละออน่ะเกินที่จะเป็นลูกคน
ผมไม่ต้องการเงินของคุณ ผมจะพบลูกผม
ฉันไม่ยอมให้แกพบเอาเงินเท่าไหร่จะให้
ผมไม่เอาเงินของคุณ
ถ้าอย่างนั้นก็ไปให้พ้นบ้านฉันไป
ผมไม่ไปจะทำให้ผม
นี่แน่แกอย่ามาทำอวดดีกับฉันไป
ผมไม่ไป
อย่าให้ทำให้เกิดเคืองมากขึ้นหน่อยเลย ประเดี๋ยวฉันเหนี่ยวใจไว้ไม่อยู่
คุณจะทำไมผม
ฉันไม่อยากทำอะไรแกแต่ถ้าไม่ไปล่ะก็
จะทำให้ผม แหม ทำเก่งจริงนะ เจ้าคุณแก่แล้วนะครับ จะประพฤติเป็นเด็กไปได้
จริงฉันแก่จริง แต่ขอให้เข้าใจว่าแกสู้ฉันไม่ได้น่ะ กำลังแกน่ะมันอ่อนเสียแล้ว ฤทธิ์สุรามันเข้าไปฆ่ากำลังแกเสียแล้ว
ฮ่าฮ่า ช่างพูดเสียจริง ยังไม่เบาบางลงกว่าเมื่อหนุ่มๆเลย
ยังไงจะเอาเงินหรือจะเอาแส้ม้า
ผมไม่เอาทั้งสองอย่าง
ถ้าอย่างนั้นก็ได้
คุณพูดซ้ำซากผมเบื่อเต็มทีแล้ว
ก็ถ้าพูดกันดีๆไม่ชอบก็ต้องพูดอย่างเดรัจฉาน
อะไรคุณพ่อวันนี้ทำไมกลับบ้านไวจังฉันว่าจะกลับนะคะคุณพ่อ
พ่อได้เลิกงานเร็วเลยกลับมาก่อน
นั่นใครคะ
อ๋อคนเขามาหาพ่อ
ฉันเป็นเพื่อนเก่าของเจ้าคุณ ท่านนับถือฉันเหมือนน้องชาย ใช่ไหมครับ
อ๋อถ้าอย่างนั้นดิฉันยังไม่รู้จักคุณอาเลย
ฉันอยู่หัวเมืองเพิ่งเข้ามา แต่ฉันเคยเห็นหล่อนแล้ว
เมื่อไหร่คะทำไมดิฉันจำไม่ได้
หล่อนเห็นจะจำฉันไม่ได้เลย เมื่อฉันได้เห็นหล่อนครั้งก่อน ก็หล่อนอายุได้ประมาณ2 ปีเท่านั้น
แหมถ้าอย่างนั้นคุณอาคงรู้จักพ่อดิฉัน
ฉันคุณแม่หล่อนดี
อ๋อ คุณหญิงคะ คุณแฟนทองคำมาหานะคะ อ๋องั้นคุณอาดิฉันต้องไปแล้วนะคะ